ดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านที่ รับชมช่องผ้าไหมสุรินทร์กับไกด์แพทในเทศกาลปีใหม่นี้ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็อยากจะให้คุณผู้ชมได้ทำบุญด้วยการกราบ สักการะพระมหาเถระ ที่คนสุรินทร์เคารพจึง นำมาวันนี้นะคะอยู่ที่พิพิธภัณฑ์หลวงปู่ดุลย์อตุโลค่ะเป็นหุ่นขี้ผึ้งให้คุณผู้ชมทุกท่านได้สักการะพร้อมกับแพท โดยตอนนี้นะคะท่านใดที่รับชมอยู่ตอนนี้ก็สามารถ พนมมือแล้วก็ตั้งนะโมสามจบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ยะถา วายะปฏิตาโขมัน ฐานีอิติอหะภควา ด้วยบารมีหลวงปู่ดุลย์อตุโลขอให้คุณผู้ชมทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญปราศจากภัยพิบัติทุกประการเทินในเทศกาลปีใหม่ขึ้นศักราชใหม่ ปีเสือ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แพทจะพาชมค่ะ อัฐิธาตุหลวงปู่ดุลย์อตุโลค่ะ ซึ่งหลวงปู่ดุลย์อตุโลค่ะท่านได้มรณภาพนะคะแล้วก็มีการพระราชทานเพลิงศพ โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่เก้า เสด็จนะคะ วันที่แปดกรกฎาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ที่เขาสวายค่ะ แล้วก็จะเป็นภาพด้านบนจะเป็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่เก้าเสด็จเยี่ยมหลวงปู่ดุลที่วัดบุรพารามจังหวัดสุรินทร์ค่ะเมื่อวันที่สิบแปดธันวาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นี่คือภายในพิพิธภัณฑ์หลวงปู่ดุลค่ะ ให้คุณผู้ชมที่ยังไม่มาเยือนจังหวัดสุรินทร์ได้ชมภาพสวยงามจิตรกรรมฝาผนังนะคะและก่อนที่ท่านจะละสังขาร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้าเสด็จเยี่ยมนะคะที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์วันที่สิบสองมีนาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบหกค่ะ หลวงปู่ดุลมรณภาพเมื่อ สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ค่ะ เดือนตุลาคมนะคะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นยี่สิบเก้าตุลาคมหรือสามสิบตุลาคม ไม่แน่ใจนะคะและนี้เป็นภายใน พิพิธภัณฑ์หลวงปู่ดุลย์อตุโลค่ะจะเป็นภาพวาดจิตรกรรมฝาผนัง ที่เกี่ยวกับพระสายธรรมยุทธ์ค่ะ ท่านใดที่มาเยือนจังหวัดสุรินทร์ก็ อย่าลืมมาที่วัดบุรพารามพระอารามหลวงจังหวัดสุรินทร์และด้านในนี้นะคะก็คือพิพิธภัณฑ์หลวงปู่ดุลค่ะ และนี่คือเครื่องอัฐบริขารที่หลวงปู่ดุลย์อตุโลใช้ตอนสมัยที่ ท่านยังมีชีวิตอยู่ให้คุณผู้ชม ได้เห็นนะคะ ถ้าเกิดว่ามาเยือนจังหวัดสุรินทร์มาช้อปปิ้งตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์วัดบุรพาราม อยู่ใกล้ๆกับสี่แยกศาลากลางค่ะ ไม่ไกลกันเลยค่ะ ตรงข้ามกับอาคารของอัยการจังหวัดสุรินทร์นะคะ ก็ให้คุณผู้ชมได้ชมค่ะ เป็นสิริมงคลในช่วงเทศกาลปีใหม่ต้นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบห้า ค่ะ วันนี้แพทมานั่งสมาธิค่ะ ก็เลยพามาชมบรรยากาศของใน พิพิธภัณฑ์หลวงปู่ดุลย์อตุโลค่ะ ใจดีใจสบายนะคะ การทำสมาธิทุกวันเป็นการสะสมพลังจิต ให้จิตมีพลังบวก แล้วก็ต่อสู้กับปัญหาร้อยแปดแต่ละวันแต่ละวันล้างอารมณ์ของเราด้วยค่ะ การทำสมาธิดีต่อใจค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ